จุติ CHANNEL
สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน พวกเราจุติ CHANNEL คลิปนี้พวกเราจะพูดถึงสถานที่หนึ่งที่เปิดรับสมัครพนักงานหนึ่งอัตรา ด้วยเงินเดือนที่ 95,000 บาท แต่สถานที่นี้พวกเราต้องขอบอกก่อนเลยว่า ไม่ธรรมดา พนักงานทุกคนที่เข้ามาทำงานที่นี่ล้วนทำไม่ได้ตามที่บริษัทกำหนด แต่สถานที่นี้มีกฎที่ต้องทำทั้งหมด 16 ข้อด้วยกัน ตอนเข้าไปทำงาน อยากให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม ฟังให้ดีๆนะครับ ถ้าเป็นพวกคุณจะอยากมาทำงานที่นี่กันอยู่หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกฎทั้ง 16 ข้อกันเลย สิ่งแรกที่คุณควรรู้ คือคุณมาทำงานแค่วันศุกร์และวันอาทิตย์เท่านั้น งานของคุณจะเริ่มในเวลา2 ทุ่ม และสิ้นสุดงานในเวลาตี 2เป๊ะ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะให้คุณมาทำงานสายได้หรอกนะ แม้แต่1 นาทีก็ไม่ได้ คุณต้องมาถึงที่นี่ก่อนอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง หรือถ้าอย่างดีแล้วก็1 ชั่วโมงก่อนเข้างาน เมื่อคุณมาถึงขอให้คุณเปลี่ยนชุดในทันที โดยเข้าไปที่ห้องสตาฟด้านหลังเคาน์เตอร์ และออกมา คุณจะได้พบพนักงานหน้าตาดี เขาชื่อชอนเซ ผิวของเขาขาวซีด แต่อย่ากังวลเลย คุยกับเขาอย่างเป็นมิตรเข้าไว้ เขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี แถมจะอยู่กับคุณตลอดทั้งคืน จนกว่าคุณจะลาออก กฎข้อที่ 2 แม้ว่าคุณจะเริ่มงานตอน2 ทุ่มก็ตาม แต่หากถึงเวลาแล้ว ไฟในอควาเรียมยังไม่ติด ขอให้คุณนั่งประจำที่กับชอนเซ จนกว่าไฟจะติด หากผ่านไป1 ชั่วโมงแล้ว ไฟยังไม่ติด ขอให้คุณเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนำมามอบให้ชอนเซแล้วกลับบ้านได้เลย เขาจะจัดการที่เหลือเอง ในกรณีที่ถึงเวลาแล้ว แต่ไฟนั้นติดติดดับดับๆ ขอให้คุณกลับเข้าไปห้องสตาฟทันที ปล่อยให้ชอนเซไปทำหน้าที่ของเขา ไม่ว่าจะนานแค่ไหน หรือได้ยินเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือก็ตาม อย่าออกไปจนกว่าจะได้ยินเสียงเคาะประตู5 ครั้งจากเขา กฎข้อที่ 3 งานแรกที่คุณต้องทำคือ การนำอาหารไปให้ฉลาม คุณสามารถไปเอามาได้จากตู้เย็น สีขาวในห้องสตาฟ มันจะอยู่ในถุงสีขาวที่มัดอย่างดีนำมันใส่ถังแล้วอย่าลืมใส่ถุงมือด้วย ทั้งตอนที่หยิบถุงอาหารครั้งแรก และหลังให้อาหารเสร็จ และวางถังไว้ที่ริมสระแล้วก็ทิ้งถุงมือไว้ในถังเพื่อความปลอดภัยของคุณ ถ้ามันได้กลิ่นอาหารที่ติดถุงมืออยู่ แน่นอนว่าคุณคงไม่อยากพิการแขนทั้งสองข้างแน่ๆ กฎข้อที่ 4 คุณต้องเดินไปตรวจที่โซนอุโมงค์ ถ้าคุณโชคดี คุณจะได้พบเจอพนักงานคนหนึ่งกำลังดำน้ำทำความสะอาดอยู่ โบกมือทักทายเขาเถอะ เขาคือเพื่อนร่วมงานที่ดี แต่ถ้าคุณไม่เจอพนักงานคนนั้น และพบเจอสัตว์น้ำบางตัวกำลังจ้องมองคุณแล้วก็ ขอให้คุณยืนจ้องตามันกลับจนกว่ามันจะว่ายน้ำหนีไป มันไม่ใช่สัตว์ กฎข้อที่ 5 ในระหว่างที่เดินตรวจความเรียบร้อย หากเจออะไรตกหล่นอยู่บนพื้น ไม่ว่าเป็นตุ๊กตา กุญแจรถ ของมีค่า รวมถึงอวัยวะมนุษย์ จงเก็บมันใส่ลงในถังขยะใกล้ๆ ของพวกนั้นจะเป็นของที่ผู้ชมรอบตึกเผลอทำตกเอาไว้ กฎข้อที่ 6 หากเดินไปเจอใครบางคนกำลังถ่ายภาพที่นี่ ให้เดินเข้าไปทักทายเขาอย่างสุภาพ และเตือนเขาว่าห้ามเปิดแฟลช เขาเป็นขาประจำของเรา และไม่เคยมีรูปที่ถ่ายไปปลิวว่อนในอินเทอร์เน็ต และห้ามให้เขาถ่ายภาพคุณเป็นอันดีที่สุด ไม่อย่างนั้นคุณจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในภาพถ่ายตลอดไป นั่นเป็นสาเหตุที่เราไม่ยอมให้เขาเปิดแฟลช พนักงานคนก่อนๆหายไปหลังถูกเขาถ่ายภาพ กฎข้อที่ 7 ในโซนของสัตว์น้ำเรืองแสง หากคุณเจอเด็กผู้หญิงตัวน้อยกำลังยืนมองแมงกะพรุน คุณไม่ต้องกังวลและเดินผ่านไปได้เลย แต่หากคุณพบเจอว่าเธอยืนจ้องตู้มืดๆ ให้นำขนมที่เราใส่ไว้ในกระเป๋าพนักงานของคุณ มอบให้เธอและพูดปลอบเธออย่างนุ่มนวลอย่างไงก็ได้ ถ้าเธอยิ้มออกมา ถือว่าคุณโชคดี ในกรณีที่เธอร้องไห้ขึ้นมา ขอให้คุณวิ่งไปที่ประตูสวิตช์ไฟ เพื่อเปิดไฟทุกดวงให้สว่าง เธอจะหายไปทันที ปิดตู้นั้นใส่แม่กุญแจด้วย และมอบลูกกุญแจให้ชอนเซ คุณไม่ต้องมาที่โซนนี้จนกว่าชอนเซจะมาบอก อาจจะเป็น1 หรือ 2 วันหรือมากกว่านั้น กฎข้อที่ 8 เดินตรวจงานของคุณไป หากพบเจอชายคนหนึ่งกำลังนั่งตกปลาอยู่ อย่าไปว่าเขา เขาเป็นอีกคนที่ช่วยคุณในยามคับขัน เราไม่ได้พูดเล่นหรอกนะ กฎข้อที่ 9 เกี่ยวข้องกับกฎข้อที่ 7 หากคุณมาที่โซนสัตว์เรืองแสง และพบกับหญิงสาวในชุดคลุมท้อง ให้เดินออกไปทันที จากนั้นวิ่งให้สุดชีวิตเท่าที่เคยมี หากได้ยินเสียงกระดูกลั่น และเหมือนมีสัตว์สี่เท้าไล่ตามมา อย่าหันไปมอง วิ่งไปหาชายนักตกปลา นั่งลงข้างๆเขา และบอกเขาว่าถูกไล่ตามมา เขาจะชวนคุณคุยอยู่ตลอด ไม่ให้คุณกลัว รอจนกว่าชอนเซจะมารับ เมื่อชอนเซมารับ ขอให้คุณหันไปหาชายนักตกปลาก่อน หากเขาพยักหน้าให้คุณ แปลว่าคนที่มาคือชอนเซตัวจริง กล่าวบอกลากับเขาและอวยพรให้ปลากินเบ็ด ถ้าเขานั่งนิ่งๆ แปลว่าชอนเซคนนั้นคือตัวปลอม อย่าเดินออกไปจากรัศมีของแสงไฟเด็ดขาด ไม่มีใครกล้ายุ่งกับคุณ ตอนที่คุณอยู่กับชายนักตกปลา กฎข้อที่ 10 กรณีที่ชายนักตกปลาไม่อยู่ คุณได้พบปัญหาที่น่ากลัวกว่าฉลามของเราแล้ว ดังนั้นโดดลงไปในบ่อฉลามซะ มันจะไม่กินคุณหรอก และสิ่งที่ตามคุณมา มันก็จะไม่กล้าตามลงมา เพราะฉลามจะกินมันแน่นอน แต่มันจะตื้อคุณเพราะคิดว่าชายตกปลาไม่อยู่ ถ้าว่ายน้ำไม่เป็น ขอให้คุณกอดฉลามตัวใหญ่ที่สุดไว้จนกว่าสิ่งนั้นจะจากไปเอง ให้คุณรีบวิ่งกลับไปที่เคาน์เตอร์ และบอกชอนเซว่าเจออะไรมา เขาจะเดินออกไปพร้อมกับกระเป๋ามีดทำครัว กฎข้อที่ 11 สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นทุกเมื่อ หากคุณยังไม่เลิกงาน และกำลังเดินตรวจตราไปพบกับชอนเซที่กำลังชำแหละซากอะไรสักอย่าง ให้ทำเป็นไม่เห็นและเดินจากไปไม่มีอะไรร้ายแรงหรอก กฎข้อที่ 12 อควาเรียมแห่งนี้ไม่มีพนักงานทำความสะอาดตึก กฎข้อที่ 12 อควาเรียมแห่งนี้ไม่มีพนักงานทำความสะอาดกะดึก หากคุณพบเจอพนักงานทำความสะอาด โปรดหยิบปืนในกระเป๋าพนักงานของคุณ ยิงมันจนกว่าจะหมดแม็ก และทิ้งร่างของมันไว้แบบนั้น ชอนเซจะมาจัดการเอง นั่นเป็นสาวชุดคลุมท้องในร่างอื่นที่เธอเคยกินเข้าไป กฎข้อที่ 13 ถ้าคุณเปลี่ยนเสื้อและออกมาไม่พบชอนเซ ให้คุณเก็บข้าวเก็บของเข้าไปในห้องสตาฟ ล็อกห้องให้ดีๆ และนอนค้างที่นี่ รอจนกว่าจะมีคนมาเรียกคุณในยามเช้า กฎข้อที่ 14 ในกรณีที่ชอนเซไม่มาทำงานเกิน 2 วัน คุณต้องไปทำอะไรสักอย่างที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงแน่นอน ถ้าครั้งต่อไปเขากลับมากล่าวขอโทษเขาพร้อมกับมอบขนมเล็กๆ น้อยๆ ให้เขาได้ถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เขาจะยิ้มให้คุณและไม่โกรธในความผิดพลาดนั้น กฎข้อที่ 15 ชอนเซมีตัวตนอยู่จริงๆ อย่าคิดว่าเขาเป็นปีศาจหรือภูตผีเชียวละคุณจะต้องจบไม่สวยแน่นอน เพราะเขาจะไม่ช่วยเหลือคุณเมื่อเจอปัญหาครั้งต่อไป กฎข้อที่ 16 เมื่อถึงเวลาตี 1 ให้คุณกลับไปประจำที่เคาน์เตอร์กับชอนเซ จะมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาคุยกับคุณ อย่าตอบเขา อย่าสบสายตา ให้เป็นหน้าที่ของชอนเซ เมื่อเขาจากไปแล้ว ให้คุณเปลี่ยนเสื้อผ้า และชอนเซจะพาคุณไปส่งถึงรถของคุณ แต่หากเขาส่ายหน้า แปลว่าคุณต้องนอนกับเขาในห้องสตาฟจนกว่าจะเช้า
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องกฎ 16 ข้อต้องห้าม หลังจากฟังกฎทั้ง 16 ข้อครบแล้ว มีเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะทำงานที่นี่ไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ